ช่วงนี้มีงานเกมและมีเกมใหม่ๆเปิดตัวเยอะมาก ทั้ง Summer Game Fest State of Play และ Xbox Showcase โชว์ทั้งตัวอย่างทั้งข้อมูลกันอย่างดุเดือด หลายเกมกำลังพัฒนาและจะออกในปี สองพันยี่สิบหก บางเกมก็มาเป็นตัวอย่างเฉยๆ แต่ว่าทุกเกมเนี่ยเดือดแน่นอน วันนี้ผมหมีเกมเมอร์ ก็เลยจะมาเล่าให้ฟังถึงเกมเดือดงานเกม ไปดูกันครับว่ามีเกมอะไรบ้างและคุณรอเกมเหล่านี้อยู่หรือเปล่า เกมแรกเลยคือ Resident Evil Requiem หรือภาค เก้า ของ Resident Evil ภาคที่จะเป็นการปิดไตรภาคของ Resident Evil ภาค เจ็ด แปด เก้า ต้องบอกครับว่าเกมนี้เนี่ยเป็นอีกเกมที่ผู้เล่นคาดหวังสูงมากๆ เพราะตอนนี้เป็นช่วงครบรอบ สามสิบ ปีของเกมนี้พอดี เกมนี้เปิดเผยข้อมูลในงาน Summer Game Fest ที่ตอนผมดูเนี่ยโดนหลอกแล้วหลอกอีกมีเปิดว่าจะไม่มีหรอกกำลังพัฒนาแต่สุดท้ายก็เปิดมา และบอกเลยครับว่ามันคุ้มค่ากับการรอ ถึงข้อมูลจะยังไม่มาก แต่เราได้เห็นภาพรวมของตัวเกม เราจะเห็นได้ว่า Capcom จัดเต็มจริงๆ ใน Resident Evil เก้า เนี่ยมันจะพาเรากลับไปสู่เมือง Raccoon City ที่ตอนนี้กลายเป็นซากเมืองร้างไปแล้ว แต่มันก็ยังเป็นเมืองที่เปรียบเสมือนจุดเริ่มต้นของผู้เล่นทุกคนที่เล่นเกมนี้ ถึงมันจะโดนระเบิดยับไปในภาค สาม แต่เราพอจะได้เห็นเค้าโครงความทรงจำในอดีต มันน่าจะทำให้แฟนเกมรุ่นเก่าได้รู้สึกเหมือนกลับบ้าน และแฟนเกมรุ่นใหม่ที่ไม่เคยสัมผัสมนต์ขลังของเมืองนี้ ก็จะได้สัมผัสถึงมัน มันไม่ใช่แค่การกลับไปครับ แต่ว่ามันคือการไขความลับที่คาดไม่ถึง และเป็นการบอกลาไตรภาค เพื่อการเริ่มต้นใหม่ที่จะเข้มข้นกว่าเดิมในภาคต่อไป โดยเกมนี้เนี่ยจะเล่าเรื่องผ่านตัวละครที่ชื่อว่า Grace Ashcroft เธอเป็นเจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ และลูกสาวของนักข่าว Alyssa Ashcroft ตัวละครจาก Resident Evil Outbreak เธอถูกส่งไปสืบสวนคดีฆาตกรรมปริศนา แต่สิ่งที่เธอพบก็คือเรื่องจริงขององค์กร Umbrella Corporation รวมถึงเรื่องราวการที่แม่ของเธอถูกฆาตกรรม ที่ถูกปกปิดเอาไว้กับความลับดำมืดมากมาย และถึงตัวอย่างจะเป็นการพูดถึงแต่ตัวละครใหม่ แต่ก็น่าจะแน่นอนแล้วว่าในภาคนี้เราจะได้เล่นตัวละครอื่นด้วยเหมือนกัน น่าจะมีการสลับตัวแบบภาคเก่า ซึ่งความคาดหวังก็ตกไปอยู่ที่พระเอกของเราครับลีออน สกอตต์ เคนเนดีจากตัวอย่างเนี่ยเราจะได้ยินเสียงของตัวละครที่คุ้นเคยในภาคก่อนๆ คิดว่าน่าจะมีอีกหลายตัวที่จะปรากฏตัวมาในภาคนี้ครับ รวมถึงเขายังบอกว่าภาคนี้จะมีความเป็น Survival Horror และ Puzzle ที่ดุเดือดแบบที่แฟนๆ เฝ้ารอ ส่วน gameplay ยังไม่มีรายละเอียดอะไรมากครับ นอกจากมันจะเป็นเกม Single Player มุมมองบุคคลที่ หนึ่ง และคาดว่ามันจะเป็น Open World ที่สำคัญเกมใช้ อาร์ อี Engine ที่อัปเกรดแล้ว เขาว่ามาอย่างนั้นนะ น่าสนใจมากๆครับ ภาคนี้มี สอง หัวเรือใหญ่ที่คุ้นเคยอย่างจุนทาเคอุจิ ผู้อำนวยการสร้างของเกมนี้แทบทุกภาค และโคชินากานิชิ ผู้กำกับภาค เจ็ด ตัวเกมเนี่ยเปิดวันขายมาแล้วด้วยครับ จะออกวางจำหน่ายวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ปี สองพั พันยี่สิบหก เชื่อเลยว่าใครเป็นแฟนเกมนี้เนี่ยน่าจะไม่พลาดแน่นอนผมนี่คือตื่นเต้นมากๆ ไม่รู้เหมือนกันครับว่า Capcom ไปกินอะไรมา ไปโด๊ปอะไรมา เพราะว่าไม่ใช่แค่ Resident Evil แต่มีอีกเกมคือ Onimusha Way of the Sword คือพี่แกจะออกเกม Triple A สาม เกมเลยในปีเดียวสำหรับ Onimusha Way of the Sword เนี่ย ตัวเกมเป็นภาคต่อรอจนแก่เลยก็ว่าได้ครับ ภาคนี้เนี่ยห่างจากภาคก่อนถึง ยี่สิบ ปี กับสุดยอดเกมแอคชั่นธีมซามูไรที่มาในธีมมืดมนลึกลับ ญี่ปุ่นโบราณผสมผสานกับความ dark fantasy ปนความสยองขวัญทุกอย่างรวมกันได้อย่างลงตัว เนื้อเรื่องมีการอ้างอิงคนจากประวัติศาสตร์ ตามสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ โมโมหน่อย แล้วก็มีตัวละครใหม่ๆเพิ่มเข้ามาด้วย เขาบอกว่าตัวเกมในภาคนี้มันจะไม่ใช่ Open World แต่จะเป็นการลุยเนื้อเรื่องเป็นฉากๆ ตามสไตล์โอนิมูชะ เกมเป็นเกมมุมมองบุคคลที่ สาม ที่เน้นระบบการต่อสู้แอคชั่นที่มีจังหวะ parry หลบ โดยมีดาบคาตานะเป็นอาวุธหลัก และใช้อาวุธอื่นๆเสริมในการต่อสู้ เพื่อเพิ่มแท็กติกในการต่อสู้ เหมือนว่าเกมเนี่ยจะไม่ได้ตั้งใจให้มันยากเกินไป แต่ยังคงความท้าทายอยู่ ใครรอเกมนี้น่าจะรอกันอีกไม่นานแล้วครับ แถมเกมลงให้หลายแพลตฟอร์มด้วย พี เอส ห้า Xbox พี ซี วันวางจำหน่ายอาจจะต้องรออีกที แต่คิดว่าปีหน้าได้เล่นแน่นอน ต่อมาพูดถึงเกมนี้ดีกว่าครับ เกมที่ทำให้ผมตื่นเต้นมากๆตอนเห็นตัวอย่าง ทั้งที่ไม่รู้อะไรของมันเลยมาก่อน เกมนี้เนี่ยคือ ILL เกม Survival Horror ที่มาพร้อมความสยองขวัญสุดบีบคั้นจากทีม Cloud ที่เดือดแบบสุดๆ คือตอนที่ผมดูตัวอย่างครั้งแรกเนี่ยร้องเชี่ยออกมาเลย ตัวอย่างมันไม่ถึง สาม นาทีครับ แต่ว่ามันสร้างความรู้สึกอึดอัดกดดัน ระทึกและตื่นเต้นไปพร้อมๆกัน เกมพัฒนาด้วย Unreal Engine ห้า ที่นอกจากภาพและบรรยากาศทำออกมาได้ดีมากแล้ว มันสมจริง น่ากลัว แต่มันก็มีกลิ่นไอของความคลาสสิก เหมือนเอาความคลาสสิกของหลาย ๆ อย่างมารวมกัน ทั้งโลกภาพยนตร์และวงการเกม จากตัวอย่างที่เขาเอามาโชว์เนี่ยเราจะได้เห็นว่าเกมนี้เนี่ยได้รับแรงบันดาลใจจาก Resident Evil เจ็ด กับ แปด มาหนักมาก ทั้งมุมมองทั้งสไตล์ภาพทั้งระบบการเล่น เขาบอกว่าเกมจะมีการบริหารทรัพยากรด้วย เพื่อสร้างประสบการณ์ Survival Horror แถมยังมีความหลอนแบบ The Thing ใครไม่เคยดูไปดูนะครับ The Thing ของดีมาก เขาบอกว่าเกมจะมีระบบที่ได้แรงบันดาลใจมาจาก Dead Space คือระบบที่ยิงแขนยิงขายิงหัวแล้วสามารถหยุดศัตรูได้ ต้องบอกว่าผู้พัฒนาเขาเคลมว่าระบบฟิสิกส์ของเกมนี้เนี่ยทำสมจริงมาก สภาพแวดล้อมมันไม่ใช่แค่ฉาก แต่มันจะเป็นส่วนหนึ่งของ gameplay เพราะงั้นการกระทำของเรามันจะส่งผลต่อพฤติกรรมของศัตรูที่เจอในเกม ระหว่างเล่นมันจะทำให้เราเจออะไรที่คาดไม่ถึงได้ ไม่ใช่แค่นั้นครับ เกมเต็มไปด้วยความไม่รู้และสร้างความอยากรู้ให้เรามากๆ เพราะจากที่เราเห็นในตัวอย่างเราไม่ได้สู้แค่สัตว์กลายพันธุ์ซอมบี้หรือตัวประหลาด แต่เราจะได้สู้กับศัตรูที่เป็นคนด้วย คนที่มีสติครบถ้วนและพร้อมจะพุ่งใส่เรา แบบไม่พูดไม่จาก่อน แล้วมันทำออกมาได้น่ากลัวซะด้วย มันทำให้รู้สึกว่าเกมมีเบื้องหลังและปริศนาอะไรซ่อนอยู่ การที่มีศัตรูเป็นคนจริงๆ มันทำให้เกมดูน่าติดตาม เกมนี้ใช้เวลาพัฒนาค่อนข้างนานครับ ผู้สร้างเขาบอกว่าเขาอยากจะสร้างเกมสยองขวัญที่โหดดิบเถื่อนและดีโคตรๆ ถึงตอนนี้เนื้อเรื่องยังไม่ถูกเปิดเผย แต่ว่ามันน่าจะเกี่ยวกับการทดลองหรือสถาบันวิจัยอะไรสักอย่าง ดูจากตัวอย่างนะครับ แค่เห็นตัวอย่างเนี่ยก็เดือดมากๆแล้วครับ ถ้าตัวอย่างสร้างความกดดันได้ขนาดนี้ ของจริงจะขนาดไหน เป็นเกมที่ผมตื่นเต้นมากๆและเฝ้ารอ แต่ก็ต้องรอดูครับว่าของจริงจะเป็นยังไง เกมต่อมาดีกว่าครับกับ Outer World ภาค สอง ภาคต่อของเกม อาร์ พี จี เสียดสีทุนนิยมจาก Obsidian Entertainment ภาคนี้เนี่ยกลับมาแบบแรงกว่าเดิม เพราะว่าเราจะได้สำรวจดินแดนใหม่ที่ชื่อว่าอาร์เคเดีย อาณานิคมที่มีรอยแยกมิติ และไฟสงคราม การรบกันของสามฝ่าย กลุ่มทุนเผด็จการ ศาสนาคลั่งวิทยาศาสตร์และกองทัพ ที่ตัวเอกของเราจะต้องเข้าไปพัวพันกับทุกฝ่าย ในฐานะผู้ตรวจการจากโลก สิ่งที่น่าสนใจคือมันมีกลิ่นอายของความเป็น Fallout New Vegas ครับ ไม่รู้ว่าฝ่ายไหนเป็นคนดีคนเลวเลือกยังไงคำตอบมันจะเปลี่ยนเนื้อเรื่องจากตัวเลือกที่เราเลือก จากข้อมูลที่เขาบอกมาในภาคนี้ Outer World จะอัปเกรดระบบ gameplay ไปเยอะมากๆ ทั้งระบบ combat gunplay ที่มันจะลื่นไหลกว่าเดิม มีพลังอะไรแปลกๆ มากกว่าเดิม มีอาวุธหลุดโลกมากกว่าเดิม และให้อิสระกับผู้เล่นมากกว่าเดิม เกมยกระบบ VATS จาก Fallout มาปรับปรุงนิดๆหน่อยๆครับ มีการยิงแขนขาศัตรูทำให้มันพิการได้ แล้วก็มีเพื่อนร่วมทางที่ดูจะมีสีสัน ตัวเกมเนี่ยวางจำหน่ายวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาปีนี้ครับ แถมลงแทบจะทุกแพลตฟอร์มเลย ลง Game Pass วันแรกด้วย ใครที่ชอบเกม อาร์ พี จี แนวเสียดสีตลกร้าย ผมว่าเกมนี้น่าจะเหมาะกับคุณ เป็นเกมที่ควรจับตามองครับ เกมต่อมาคือ Hollow Knight Silksong ครับ เกมนี้เนี่ยเป็นเกมอินดี้แนว Metroidvania ระดับเทพ ภาคต่อที่ตอนประกาศออกมาฮือฮากันมากๆครับ เพราะว่าเกมภาคแรกมันดีมากๆ เกมมีระบบอะไรที่น่าสนใจหลายอย่าง แต่หลังจากประกาศออกมา Silksong ก็หายไปยาวเลยครับ ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า โดยในเกมเนี่ยเราจะได้เล่นเป็นตัวละครใหม่ ที่มีความสามารถและมีอะไรน่าสนใจ ข่าวเงียบไปยาวๆ จนเคยมีกระแสว่ามันจะถูกยกเลิกจนกระทั่งงานเกมปีนี้แหละครับ ที่มีอัปเดตออกมานิดๆหน่อยๆว่าโปรเจกต์นี้ยังมีอยู่นะ Silksong มีอยู่จริง Dev Confirm ถึงแม้ว่าจะยังไม่มีวันวางจำหน่ายแน่นอน แต่ที่แน่ๆคือมันลง Xbox Game Pass Day วันแน่ๆ ใครที่รอเล่นก็น่าจะได้เล่นกันในเวลาอีกไม่นาน มั้ง พูดถึงเกมเล็กๆอีกเกมดีกว่าครับกับ Super Meat Boy ทรี ดี เกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่โคตรบ้าและโคตรเดือด แล้วว่าน่ารักด้วย น่ารักหรือเปล่าไม่รู้ครับ Super Meat Boy เนี่ยเป็นเกมอินดี้ platformer ลุยด่าน ที่เราจะได้รับบทเป็น Meat Boy ก้อนเนื้อตัวเล็กๆ พร้อมเลือดสาดกระจายที่ต้องออกเดินทาง เพื่อช่วยเหลือแฟนสาวของเขา ใจความสำคัญของเกมนี้คือการลุย โดด กระโจน ไต่หน้าผา และ jumping puzzle ที่ยากโคตรๆต้องอาศัยจังหวะการลุยจำ pattern ไม่งั้นก็จะกลายเป็นก้อนเนื้อบด เรียกว่าเป็นเกมที่ชวนหัวร้อนสุดๆ แถมซาดิสมากๆ สามารถดู replay ตอนเราตายได้ เกมนี้เป็นเกมที่สมัยหนึ่งผมเคยเล่นแบบแทบทุกวัน เป็นเกมที่สนุกมาก แต่ว่าภาคนี้เป็นภาคที่อัปเกรดครับ ครั้งนี้มาในรูปแบบ สาม มิติ ที่มาพร้อมสีสันสดใสและแฟนตาซีกว่าเดิม เลือดสาดกระจายกว่าเดิม เพิ่มเติมคือความยากและมุมมองแบบใหม่ๆ ที่ใครที่ชอบเกมแนวนี้น่าจะชอบแน่ๆ เกมออกปี สองพันยี่สิบหก บน Xbox ครับ Steam แล้วก็ PlayStation ใครชีวิตง่ายเกินไปก็รอเล่นเลย ต่อมาพูดถึงเกมรีเมคครับกับ Persona โฟร์ Revival อันนี้เนี่ยเป็นเกมที่แฟน Persona อย่างผมโคตรจะ happy เพราะว่ามันคือการรีเมคของ Persona ในภาคที่ผมชอบมากๆ ภาค สี่ เนี่ยถือเป็นภาคระดับตำนานก็ว่าได้ครับ เพราะว่ายอดขายหลักล้านและถูกเอาไปสร้างแล้วสร้างอีก สร้างภาคเสริม สร้างเกมกดจังหวะ สร้างเกมต่อสู้ แถมมีอนิเมะที่โคตรปั่น เรื่องราวของเด็กม.ปลายที่ย้ายไปอยู่โรงเรียนบ้านนอกด้วยเหตุผลบางอย่าง ก่อนจะไปเจอคดีฆาตกรรมต่อเนื่องจนต้องใช้พลังของ Persona ในการไขคดี ภาคนี้เนี่ยจาก gameplay ที่เขาเอาให้ดูจะมีการอัปเกรดอะไรทุกอย่างเลย รายละเอียดยังไม่เยอะแต่ว่าน่าสนใจมากๆครับ ตัวเกมจะลงทั้งใน Game Pass ใน Xbox PlayStation แล้วก็ Steam ส่วนสำหรับแฟนๆชาวไทยก็ยินดีด้วยครับ เกมน่าจะมีภาษาไทย เว็บโปรโมทก็เป็นเว็บภาษาไทย เรียกว่าเป็นแปลไทยเกมแรกอย่างเป็นทางการของค่ายนี้เลย เพราะงั้นใครยังไม่เคยเล่นซีรีส์นี้ ภาคนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีครับ และแน่นอนว่าแฟนเกม เจ อาร์ พี จี ไม่ควรพลาด ต่อด้วยเกมจากฮิเดโอะโคจิมะครับ Death Stranding on the Beach เกมจาก Kojima Production ที่เปิดเผยข้อมูลมาเริ่มเยอะแล้วครับ และในช่วงงานเกมเนี่ยก็มีอะไรเปิดเผยใหม่เยอะยิ่งขึ้น จัดเต็มให้แฟนๆจุใจ สาดไฮไลท์ให้ดูกันแบบเยอะมาก Death Stranding สอง ยังคงเป็นเรื่องราวการเดินทางของแซม กับเด็กน้อยที่โตขึ้นและการเชื่อมต่อสถานที่เข้าหากันเหมือนเดิม แต่เป็นในสเกลที่ใหญ่กว่าเดิม และเดินทางได้ไกลมากขึ้น มาพร้อมกับรูปแบบการปรากฏตัวทั้งตัวละครเก่าและใหม่ที่น่าสนใจ มีตัวละครน่าสนใจอย่าง Tomorrow หญิงสาวลึกลับที่จะพาเราเข้าสู่การเดินทางครั้งใหม่ หรือนิวชายที่มีผ้าคาดผมหน้าตาคุ้นๆ ดีไซน์ยังกะ Snake ที่โคจิมะบอกว่าจะมีบทสำคัญเทียบเท่าคริสจากภาคแรก หรือแม้แต่ลูซี่ หญิงสาวปริศนาที่อาจจะมีสายสัมพันธ์ลึกซึ้งกับนิว คือเปิดเผยตัวละครมาเยอะมากครับ และตัวละครแต่ละตัวก็ได้นักแสดงชั้นนำมาแสดงทั้งนั้น และแน่นอนว่าเรื่องราวของมันน่าจะลึกซึ้งและเต็มไปด้วยปรัชญาเหมือนเดิม เวลาเล่นอาจจะมีอะไรต้องขบคิด อย่างคำว่า on the beach เนี่ย มันก็อาจจะยังมีความหมายว่าเราทุกคนเดินอยู่บนชายหาดของตัวเอง เพราะงั้นมันต้องไม่ใช่เกมส่งของธรรมดาธรรมดาแน่ มันต้องมีความหมายอะไรสักอย่าง ในส่วนของ gameplay ระหว่างทางเราจะได้พบอุปสรรคมากมายมากกว่าเดิมนะครับ เป็นภาคใหม่มีดินแดนใหม่ มีสภาพอากาศที่ท้าทายกว่าเดิม มีหิมะ มีทะเลทราย แถมมีแผ่นดินไหวที่ต้องอาศัยการทรงตัว เกมมีระบบ Social Strand ที่ให้ผู้เล่นเชื่อมต่อถึงการแบ่งปันสิ่งของทิ้งร่องรอย เตือนภัย เหมือนภาคแรก แต่มีการปรับ ยู ไอ ให้ใช้ง่ายขึ้น Quality of Life หรือ gameplay ก็จะสะดวกขึ้นด้วยครับ จากตัวอย่างเนี่ยดูเหมือนเราจะทำอะไรได้เยอะมากขึ้น ปรับแต่งตัวละครได้เยอะมากขึ้นแซมมีลูกเล่นเยอะมากขึ้นแต่อุปสรรคก็จะเยอะขึ้นด้วย เกมก็เลยช่วยเราหลายๆอย่าง มีระบบนำทางด้วยเพลงที่เพลงจะดังปกติถ้าอยู่ในทางหลัก แต่จะเบาลงเรื่อยๆ ถ้าเราออกนอกเส้นทาง หรือ Dynamic Music ที่เพลงจะเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ ในภาคนี้เกมจะมีศัตรูที่หลากหลายมากขึ้นและพลิกแพลงได้มากขึ้นครับ ความลึกในกลยุทธ์ก็จะมากขึ้นด้วย เพราะงั้นคิดว่าแอคชั่นของภาคนี้น่าจะเดือดกว่าเดิม หรือถ้าเกิดเลือก stealth ก็จะ stealth ได้ท้าทายกว่าเดิม ลอบเร้นกว่าเดิม ศัตรูเนี่ยมันจะตอบสนองให้เข้ากับรูปแบบการเล่นของเราด้วย เกมมีรายละเอียดอะไรเยอะมาก ใครสนใจก็รอเล่นได้เลย อันนี้ใกล้มากแล้วครับ เกมจะเป็น Exclusive ให้กับ Play ห้า ขายวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า ปีนี้แล้วครับ และถ้าเกิดนับใน list นี้น่าจะเป็นเกมแรกเลยที่ได้เล่นกัน ก็ต้องรอดูกันไปครับว่าเกมจะเป็นยังไง Atomic Heart ภาค สอง ครับ Atomic Heart เนี่ยเป็นเกมจากประเทศรัสเซียที่เล่าเรื่องราวแบบ What if ว่าถ้าเกิดโซเวียตชนะสงครามโลก โลกจะเปลี่ยนไปแบบไหนบ้าง โลกของ Atomic Heart เนี่ยมันเป็นโลกที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีและ เอ ไอ ล้ำสมัย มีหุ่นยนต์รูปร่างแปลกตา ผสมผสานกับสิ่งที่เป็นอะไรแบบ retro retro ทำให้เกมมีเอกลักษณ์และนำเสนอการเสียดสีการเมืองได้อย่างเต็มรูปแบบ gameplay ของมันก็ค่อนข้างจะโดดเด่นครับ ภาคนี้เกมจะใหญ่มากกว่าเดิมและขยายสเกลให้มากกว่าเดิม เพิ่มระบบ อาร์ พี จี ให้ลึกกว่าเดิม ถือว่าน่าสนใจมากๆครับกับตัวอย่างที่เขาเอามาโชว์ แถมยังมีโปรเจกต์เปิดคู่มาอีกอันคือ The Cube เป็น เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี Shooter ด้วย มันจะเป็นยังไงกับ Atomic Heart อันนี้ต้องรอดูครับ Clockwork Revolution ผลงานจาก inXile Entertainment ผู้สร้าง Wasteland ที่ครั้งนี้กลับมาสร้างเกม อาร์ พี จี ในสไตล์มุมมองบุคคลที่ หนึ่ง เป็นเกม เอฟ พี เอส ที่สร้างด้วย Unreal Engine ห้า ในธีม steampunk ยุควิกตอเรียน ที่เต็มไปด้วยการแบ่งชนชั้นและกลิ่นไอของเครื่องจักรไอน้ำจักรกล ผสมความแฟนตาซี เรื่องราวการต่อสู้ของเผด็จการที่สามารถควบคุมและบิดเบือนเวลาได้ทำให้เกิดความเดือดร้อนแร้นแค้นและความเหลื่อมล้ำตัวเอกของเราก็มีอุปกรณ์ควบคุมเวลาเหมือนกันทำให้การปฏิวัติเริ่มขึ้นครับ เกมนี้เนี่ยผมเห็นครั้งแรกแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะดีจริงเหรอแต่พอดูๆไปแล้วรู้สึกว่าดูมีอนาคตครับ ทั้งการดีไซน์โลกดีไซน์ตัวละครทำออกมาได้ดีละเอียดและดูใส่ใจมากๆ ในแง่ของ gameplay มันเป็นเกม อาร์ พี จี ที่ดูมีตัวเลือกหลากหลายและการปรับแต่งตัวละครก็ค่อนข้างจะลึก เราสามารถสร้างตัวละครของเราแล้วมีผลกับการเล่น cutscene ก็ดูใส่ใจครับ ปกติเกม อาร์ พี จี แนวนี้เนี่ย เวลาคุยกันตัวละครจะยืนอยู่ตรงกลางหน้าจอ แล้วก็มีตัวเลือกให้เลือก อันนี้ตัวละครค่อนข้างจะดูมี action และเหมือนการคุยกันจริงๆของคน ระบบต่อสู้เป็นเกม เอฟ พี เอส ที่พยายามจะเล่นเรื่องเวลาครับ ตัวเอกสามารถควบคุมเวลาในการต่อสู้ชะลอ warp เร่งเวลาเร่งความเร็ว หรือแม้แต่สร้างนู่นสร้างนี่เพื่อสร้างความได้เปรียบของการต่อสู้ แน่นอนว่ามันจะมี puzzle เรื่องเวลาเหมือนกัน ต้องบอกว่าเกมแนวเล่นกับเวลาเนี่ยถ้าเกิดเขียนบทดีๆ มันจะเป็นอะไรที่เจ๋งมาก เป็นเกมที่ดูมีอนาคตครับ แต่ไม่รู้ว่าจะวางจำหน่ายตอนไหนนะครับ แต่ที่แน่ๆลง Xbox Game Pass Day วันและ พี ซี ในปี สองพันยี่สิบหก ครับ และสุดท้ายของวันนี้ขอปิดด้วยเกมสยองขวัญสั่นประสาทระดับตำนานอย่าง Silent Hill จากค่ายโคนามิที่คราวนี้เนี่ยมาในธีมญี่ปุ่นย้อนยุคกับสาวน้อยสุดโมเอะที่ต้องออกผจญภัยเผชิญกับความโหดร้ายในเมืองม่านหมอก เรื่องราวของเกมเนี่ยจะย้อนไปในช่วงประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ โดยมีตัวเอกชื่อชิมิสึฮินาโกะอาศัยอยู่ในเมืองแห่งหนึ่ง แต่ว่าวันหนึ่งเมืองนั้นก็ถูกปกคลุมไปด้วยหมอก กลายเป็นเมืองสุดเงียบงันพร้อมเรื่องลึกลับและปรากฏการณ์แปลกๆมากมาย นั่นทำให้เธอต้องไขปริศนาตามหาความจริง และเอาชีวิตรอดไปจากที่นี่ให้ได้ ในภาคนี้เนี่ยผู้พัฒนาเขาบอกว่าในฐานะที่ Silent Hill มันเป็นเกมญี่ปุ่น ก็เลยอยากให้มีธีมสยองขวัญแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นบ้าง มีความเป็นเอเชียใน Silent Hill มันจะได้สร้างความแปลกใหม่ให้กับซีรีส์ โดยภาคนี้เนี่ยได้คนเขียนบทเป็นนักเขียนการ์ตูนสยองขวัญสุดคลาสสิกอย่างฮิกุราชิ หรือชื่อในลิขสิทธิ์ของไทยว่าเมื่อยามจักจั่นกรีดร้องการ์ตูนดีนะครับ อย่าลืมไปอ่าน ซึ่งเขาและทีมงานเนี่ยบอกว่าชื่นชอบ Silent Hill กันมากอยู่แล้ว แล้วพอได้ยินแบบนี้ผมก็เลยคาดหวังมากๆ เพราะว่าการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยมันทั้งสนุกเข้มข้นซับซ้อนสยองขวัญและก็เต็มไปด้วยเรื่องหักมุม เรื่องคาดไม่ถึงที่พอเฉลยแล้วร้องเชี่ยหลายๆเรื่องของเขาก็ดีเพราะงั้นมันก็เลยคาดหวังไว้ได้เลยครับว่า Silent Hill น่าจะมาในแนวทางที่ดี เป็นเกมเดิมที่มาในรูปแบบใหม่ก็ต้องมารอดูกันว่าจะเป็นยังไง ตัวเกมวางจำหน่ายในปีนี้แล้วครับ ลงให้กับ Steam Epic Game พี เอส ห้า แล้วก็ Xbox Series X Series S วันที่ ยี่สิบห้า กันยา แต่ว่าสิ่งที่น่าตื่นเต้นที่สุดเนี่ย มันไม่ใช่แค่ Silent Hill ภาค F ครับ แต่มันมีการประกาศรีเมค Silent Hill ภาคแรกด้วย เป็นรีเมคที่พัฒนาโดยทีมที่รีเมคภาค สอง ครับ ยังไม่มีรายละเอียดอะไรมากนอกจากขึ้นจอดำแล้วก็บอกว่าตอนนี้กำลังพัฒนานะ แต่แค่นี้ก็ตื่นเต้นแล้วครับ รอดูแล้วกันว่ารายละเอียดจะเป็นยังไง และนี่แหละครับคือเกมเดือดที่มาเปิดตัวในงานเกม มี plan จะออกในปี สองพันยี่สิบหก เรียกว่าเห็นกันชัดๆเลยครับ แต่นี่มันแค่น้ำจิ้มครับ เพราะว่ายังมีเกมเดือดๆที่ผมไม่ได้พูดถึงหรือไม่ได้มาพูดในงานเกม แล้วก็มีเกมอีกเยอะที่ผมไม่ได้พูดถึงครับ แต่ว่าวันนี้ถือว่าเอามาเล่าให้ฟังกัน มีใครรอเกมไหนอยู่ หรือว่ามีเกมใน list นี้ที่อยากเล่น คอมเมนต์คุยกันได้ครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมหมีเกมเมอร์ขอตัวไปก่อน ไปแล้ว สวัสดีครับ